วันนี้นะครับจะพามาดูการตัดแต่งทรงพุ่มต้นหม่อนนะครับหรือว่าต้นมัลเบอรี่ ชนิด ผลสดนะครับว่ามีรูปแบบยังไงบ้างนะครับ จริงๆการ ตัดแต่งทรงพุ่มมัลเบอรี่เนี่ยนะครับจะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะ พามาดูนะครับว่าที่ S.T.Pachom เนี่ย เรามีการตัดแต่งทรงพุ่มแบบไหนกันบ้างนะครับ แบบแรกก็คือการ ตัดแต่งทรงพุ่มแบบนี้นะครับก็คือแบบโน้มออกทุกด้านนะครับเป็นพุ่มเตี้ยๆหลังจากที่เราปลูก มัลเบอรี่ได้8เดือนนะครับซึ่งในระหว่าง จะครบ8เดือนเนี่ยเราต้องมีการไว้กิ่งประมาณ 6-8 กิ่งด้วยกันนะครับเมื่อครบ8เดือนเนี่ยเราก็จะทำการโน้มนะครับ อันนี้คือการโน้มนะครับโดยการ ครั้งแรกเนี่ยจะต้องใช้เชือกดึง นะครับดึงกิ่ง ให้ขนานกับพื้นนะครับแล้วก็เด็ดใบออกให้หมดเลย นะครับแต่ว่าต้นนี้เนี่ยได้ประมาณ2ปีแล้วนะครับ นะครั้งแรกก็คือการเด็ดใบแล้วก็โน้มกิ่ง แล้วก็ตัดส่วนปลายยอดที่เป็นสีเขียวออกนะครับในครั้งแรก เราจะได้พุ่มแบบนี้ นะครับพุ่มก็จะ ไม่สูงมากนะครับก็จะสะดวกในการ เวลาเก็บผลเนี่ยก็จะสะดวกนะครับ นะถ้ามีพื้นที่ว่างๆกว้างๆมากๆนะครับเราก็อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับต้นก็จะยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้คือลักษณะ ของ แบบที่หนึ่งนะครับ ครับลักษณะของทรงพุ่มก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ ต้นก็จะยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับการเก็บแล้วก็การแต่งตกแต่งกิ่งเนี่ย เมื่อ ครบกำหนด นะหลังจากที่เราเก็บ ต้องการที่จะกระตุ้นผลมันนะ ก็จะง่ายครับแบบนี้เนี่ยนะครับอันนี้คือแบบแรกนะครับ นะก็จะได้ทรงพุ่มแบบนี้ นะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วแต่ชอบครับแล้วแต่สะดวกนะครับถ้ามีที่กว้างๆก็จะได้ทรงพุ่มที่ใหญ่สามารถจะให้มันแผ่ขยายไปมากแค่ไหนก็ได้ นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการทำเป็นอุโมงค์ จริงๆการทำเป็นอุโมงค์แบบลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ที่ S.T.Pachom เนี่ย ใช้ท่อ PVC 6 หุ่นนะครับก็คือ โน้ม โค้งนะครับเป็นลักษณะของอุโมงค์ เหมาะสำหรับในเชิงของการท่องเที่ยวมากกว่าก็คือ ให้คนเข้ามาถ่ายรูปนะครับแต่ว่าการเก็บผลเนี่ย ค่อนข้างจะ ยากสักหน่อยเพราะว่าถ้าเราทำอุโมงค์สูงนะครับแบบนี้สูงคือประมาณ2 เมตรเนี่ย นะครับ การเก็บผลหรือว่าการแต่งกิ่งเนี่ยก็จะยากสักหน่อยแต่ว่าได้เรื่องของความสวยงามนะ ถ้าคนเข้ามาชม ก็มาเที่ยวก็เป็นที่ถ่ายรูปได้ นะครับลักษณะแบบนี้ อันนี้ เป็นอุโมงค์ที่ S.T.Pachom นะครับ ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ นะความยาวก็ประมาณ สัก10 เมตรนะครับกำลังจะต่อไปให้ได้สัก20-25 เมตร นะครับ ก็จะทำต่อไปอีก อันนี้คือแบบอุโมงค์ แบบอุโมงค์ ใช้ท่อนเหล็กนะครับยาว1 เมตรนะครับเป็นท่อนเหล็ก1 นิ้วนะครับแล้วก็ PVC 6 หุ่นนะฮะก็ใส่เข้าไปในท่อนเหล็กนี้ แล้วก็โน้ม PVC อันนี้ก็เป็นแบบ อุโมงค์นะครับ นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นแบบเป็นซุ้มนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จะต้อง ไว้กิ่งกระโดงของต้นหม่อนเนี่ย ให้ยาว ประมาณ 6-8 กิ่งนะครับต่อต้นนะฮะพออายุได้ครบ8 เดือนก็จะทำการโน้มเข้าหากัน การโน้มเข้าหากันแบบนี้ก็จะมีข้อดีว่า จะได้ร่มเงานะครับร่มเงาข้างล่างเนี่ย หญ้าก็จะไม่ค่อยขึ้นด้วย ก็จะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่ง นะครับ ซุ้มก็ พอระดับหัวนะครับคือพอเก็บสะดวกแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยเราต้องไว้ กิ่งเนี่ยให้ยาวสักหน่อยนะครับ ลักษณะการจะโน้มเป็นซุ้มนะครับ นะครับ ลักษณะที่จะโน้มเป็นซุ้มได้นะครับคือครั้งแรกเนี่ยเราต้องมีการ ไว้กิ่งให้ยาว นะประมาณ 6-8 กิ่งนะครับ อันนี้ผมเพิ่งแต่งกิ่งไปเพื่อที่จะเตรียมทำเป็นซุ้มนะครับ จะโน้มเข้าหากัน ก็จะเว้นกิ่งยาวแบบนี้นะครับกิ่งก็อาจจะถูกตัดออกอีกนะครับซึ่งถ้า นับดูก็อาจจะเกิน8กิ่ง นะครับเป็นกิ่งกระโดงนะเว้นให้ยาวแบบนี้ครับ กิ่งที่ขึ้นมาเราก็จะตัดออกให้เหลือแต่กิ่ง เพียงกิ่งเดียว ในแต่ละกิ่งนะครับลักษณะแบบนี้ นะครับ อันนี้จะไว้ยาว อันนี้จริงๆก็พอจะโน้มได้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะไว้ยาวอีกนิดนึงนะครับ อันนี้เพิ่งแต่งกิ่งไปนะครับ เตรียมที่จะ โน้มเข้าหากัน นะครับ อันนี้ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ จะหลังจากที่โน้มเสร็จ นะครับ หรือว่ามีความคืบหน้ายังไงของ ที่ S.T.Pachom นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ทราบให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ S.T.Pachom เนี่ยยังมีอะไรให้ดูเยอะนะครับใน ภายในฟาร์มแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆทยอยไปนะ ค่อยๆติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พูดถึงเรื่องการแต่งทรงพุ่ม ว่ามีแบบไหนบ้าง แต่งเป็นแบบทรงพุ่มเตี้ยๆนะครับ หรือว่าทำเป็นอุโมงค์ หรือว่าจะทำเป็นซุ้ม นะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ เขาเรียกว่าอะไรแล้ว ลักษณะของความชอบของเราด้วยนะครับ ว่าเราต้องการแบบไหน อุโมงค์บางทีใช้ได้กับลักษณะของการท่องเที่ยว สวยถ่ายรูป นะครับ แต่การเก็บผลจะค่อนข้างยาก แล้วก็การแต่งกิ่งอะไรต่างๆ จะค่อนข้างยากสักหน่อย นะครับ ลักษณะแบบพุ่มเตี้ย ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ที่เก็บผลง่ายนะครับ การแต่งอะไรก็ง่าย เก็บก็ง่าย แต่ว่า ก็อาจจะได้จำนวนผลอาจจะได้น้อยกว่า ไม่เหมือนกับการโน้มเป็นอุโมงค์เป็นซุ้มนะครับ ซึ่งกิ่งมันจะยาวกว่า แต่ถ้าเราบริบทของแต่ละคนแต่ละพื้นที่ก็อาจจะไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่ความเหมาะสม นะครับ สามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับ ถ้ามีความคืบหน้ายังไง นะครับ เดี๋ยวทาง S.T.Pachom นะครับ จะมาอัปเดตให้ท่านดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ค่อยติดตามกันต่อนะครับ ในคลิปต่อไปครับ ว่ามีเรื่องอะไรใน S.T.Pachom ในฟาร์มแห่งนี้ว่า มี อะไรให้ท่านชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ